เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พูดถึงต่อจากเรื่องที่แล้วที่เกี่ยวกับความเข้าใจผิดในพื้นที่ชนบทของกัมพูชาที่คนในพื้นที่ชนบทที่อยู่ไกลเมืองมากๆของกัมพูชานี่จะมองเมืองไทยคนละเรื่องกันเลยทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่พูดถึงว่าคนไกลเมืองของกัมพูชาอยู่ไกลมากๆเนี่ย ไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่าไทยยิ่งใหญ่มากๆแล้วในยุคปัจจุบันแล้วก็ยิ่งใหญ่มากแค่ไหน มันมาจากความคิดเห็นหนึ่งนะครับก็บอกว่าผมได้นั่งคุยกับลุงป้าน้าอาหลายคนก็คือรุ่นพ่อรุ่นแม่ขึ้นไป พวกท่านยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจในสายเลือด ในยุคอดีตก็คือเป็นสายเลือดแห่งอาณาจักรขอมพูดถึงความยิ่งใหญ่ของนครวัดนครธมที่บรรพบุรุษเราสร้างเอาไว้จนโลกจดจำซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องจริงนะเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจแต่มันคือความยิ่งใหญ่ในอดีตที่หลายๆคนไม่ตีว่ามันเป็นอดีตนะสิ สิ่งที่ทำให้ผมต้องถอนหายใจก็คือเมื่อผมเล่าให้พวกเขาฟังหลังจากไปทำงานที่เมืองไทยมาว่าความเจริญของประเทศไทยในยุคปัจจุบันน่ะมีสิ่งต่างๆสารพัดอย่างเกิดขึ้นใหญ่โตมากมายแล้ว พวกเขากลับส่ายหัวแล้วก็มองว่ามันคงไม่ได้แตกต่างจากกัมพูชามากนัก อย่างน้อยๆก็ไม่ได้แตกต่างจากพนมเปญมากนัก ทำไมพวกเขาถึงคิดเช่นนั้นผมเข้าใจได้โดยทันที เพราะว่าโลกทั้งใบนั้นอยู่กับในจอโทรทัศน์เล็กๆที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตยังไม่ได้เข้าถึงหรือบางคนอาจจะพอที่จะเชื่อมสัญญาณมือถือและก็มีมือถืออยู่บ้างแต่นั่นเต็มที่เพื่อใช้ในการสื่อสารเท่านั้นไม่ได้เข้าสู่โลกโซเชียลมีเดียอย่างเต็มตัวพวกเขาไม่ได้เห็นประเทศไทยผ่านโซเชียลมีเดียแต่อย่างใด พวกเขาไม่เคยเห็นแม้กระทั่งระบบรางที่เหมือนใยแมงมุม ระบบรถไฟฟ้าที่วิ่งครอบคลุมไปทั่วเมืองใหญ่เชื่อมต่อชีวิตคนนับล้านให้เดินทางไปถึงกันได้ในพริบตา บางคนพวกเขาไม่เชื่อด้วยซ้ำว่ามีถนน8เลน10เลนที่ตัดผ่านเมืองภูเขาทอดยาวไปทั่วประเทศไม่ใช่แค่ถนนลาดยางธรรมดาแบบที่เห็นอยู่ที่ปากซอยนั่นคือถนน2เลนที่ใหญ่สุดๆแล้ว แต่ของไทยนั่นเรียกว่าเป็นถนน8เลน10เลนเลยทีเดียว ในเจ้าสนามบินที่เป็นได้เหมือนเมืองทั้งเมือง คือทั้งหมดที่พูดมาน่ะคือสิ่งที่คนในชนบทบ้านเราจำนวนมากเลยที่ผมเคยพูดคุยด้วยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทั้งหมดที่ผมพูดมามันมีอยู่จริง พวกเขาแค่เห็นตึกสูงในกรุงเทพผ่านละครทีวีเท่านั้นผ่านจอเล็กๆแต่ไม่ได้เคยซึมซับระบบเศรษฐกิจที่ใหญ่โตโครงสร้างพื้นฐานที่ซับซ้อนที่ขับเคลื่อนตึกสูงๆที่อยู่เบื้องหลัง มันเหมือนกับว่าเราถูกสอนให้ภูมิใจในกำแพงหินของนครวัด จนลืมไปว่ายุคนี้ มันต้องสร้างกำแพงเศรษฐกิจขึ้นมาสร้างกำแพงวัฒนธรรมในยุคใหม่ขึ้นมา เรายังคงหลงอยู่ในมนต์ขลังของอดีตและก็เชื่อว่าเราคือผู้ยิ่งใหญ่แต่ว่าเรื่องนี้นะครับความเห็นที่โต้แย้งก็มีอยู่เหมือนกันนะครับอย่างในความเห็นหนึ่งก็บอกว่าที่พูดมาเนี่ยคุณเป็นคนกัมพูชาจริงหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าไปอยู่เมืองไทยนานจนลืมทุกอย่างไปแล้ว สิ่งที่คุณพูดมามันเหมือนเป็นการมองข้ามบรรพบุรุษของตัวเองอยู่พอสมควรนะ คือนครวัดนี่คือจิตวิญญาณของเราคุณก็รู้ดี คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าเราเคยยิ่งใหญ่เหนือกว่าใครในสุวรรณภูมิอันนี้ไม่ได้หมายถึงสนามบินนะฮะ ความเจริญทางวัตถุของไทยนั้นเป็นแค่เปลือกนอกที่ฉาบฉวยสักวันมันก็จะอยู่ตรงนั้นมันไม่เหมือนปราสาทหินของเราที่จะยังคงอยู่ตลอดไป คุณกำลังไปพูดถึงในอีกมุมแล้วก็ไปยกย่องเพื่อนบ้านซะอย่างนั้น ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าที่พูดมานะมันง่ายนะความเจริญที่คุณว่ามาทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่สร้างมาจากหยาดเหงื่อแรงงานของคนกัมพูชาด้วยซ้ำแรงงานของบ้านเราไปทำงานอะไรนี่แหละคือคำตอบที่เห็นได้ชัดเลยที่คุณพูดมาทั้งหมดนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของแรงงานของเราด้วยเช่นกันที่ไปทำงาน คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เคยไปทำงานก่อสร้างที่นั่นใช่ไหมคุณเคยเห็นหรือยังว่านายจ้างบางคนเขาก็กดขี่เราอยู่พอสมควรนะ แล้วยังไงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรถไฟฟ้าถนนใหญ่ตึกสูงเลือดเนื้อของคนกัมพูชาก็อยู่ในนั้นทั้งนั้นเลยก็คือออกแรงกันเพื่อไปทำให้พวกเขาเติบโตขึ้น แล้วคุณจะชื่นชมในมุมนี้อย่างนั้นเหรอ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับเข้ามาตอบกลับก็บอกว่าผมก็รักและภูมิใจในนครวัดไม่ต่างจากคุณนะบรรพบุรุษของเรายิ่งใหญ่จริงแต่การจะยอมรับเพื่อนบ้านในปัจจุบันถ้าเป็นในแง่ของความเจริญเนี่ยอันนี้ก็ต้องพูดถึงกันสักหน่อยมันไม่ใช่การที่ไม่ภาคภูมิใจในตนเองนะ มันคือการรักประเทศอย่างมีสติด้วยซ้ำแล้วก็มองตามความเป็นจริงต่างหาก การหลับหูหลับตาภูมิใจกับอดีตโดยที่ไม่มองว่าโลกมันหมุนไปถึงไหนแล้วนั่นแหละคือการทำร้ายบ้านเกิดของเราอย่างแท้จริง บรรพบุรุษของเราสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น หน้าที่ของคนรุ่นเราก็คือต้องสร้างปราสาทแห่งเศรษฐกิจและนวัตกรรมในยุคนี้ขึ้นมาให้ได้ นี่คือสิ่งที่จะยิ่งใหญ่ที่สุดและสืบเนื่องต่อกันไปได้คือคนนี้ก็พยายามจะมาสื่อให้เห็นนะครับว่ามันต้องแยกแยะระหว่างความภูมิใจในอดีตกับการยอมรับความจริงในปัจจุบันสักหน่อยนะ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็เข้ามาพูดถึงด้วยเช่นกันนะฮะว่า คือผมเข้าใจมุมมองที่รู้สึกท้อใจหรืออะไรยังไงนะแต่เราก็ต้องตั้งคำถามให้ถูกจุดว่าคำถามมันไม่ใช่ว่าเขาเอาแรงงานเราไปทำงานสร้างสิ่งที่ใหญ่โตขึ้นมา แต่คือทำไมคนของเราต้องไปทำงานให้เขาตั้งแต่แรกนั่นแหละคือสิ่งที่จะต้องตอบให้ได้มากกว่าทำไมคุณไม่คิดมุมนี้ดูบ้าง ก็เพราะว่าในบ้านเรามันไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆไม่มีบริษัทข้ามชาติไม่มีตำแหน่งงานดีๆตั้งแต่ต้นรองรับไงล่ะ ฉันเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจค้าขายข้ามแดนนะเห็นได้ชัดเลยว่าปัญหาช่วงนี้เนี่ยมันลำบากมากๆ แต่ถ้าก่อนหน้านั้นเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งคือสินค้าอุปโภคบริโภคแทบทุกอย่างมาจากไทยอยู่แล้ว ระบบโลจิสติกส์เขาดีกว่าต้นทุนการผลิตก็ต่ำกว่าการยอมรับระบบเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งและก็ใหญ่กว่าเรามากมันคือก้าวแรกที่จะทำให้เราสามารถสร้างความแข็งแกร่งนั้นแบบของบ้านเราขึ้นมาเองได้เพื่อที่ลูกหลานในรุ่นถัดไปก็จะไม่ต้องไปเป็นแรงงานทางฝั่งนั้นทำไมไม่มองมุมนี้ให้เห็นกันบ้าง ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่ามันต้องยอมรับให้ได้อย่างหนึ่งนะว่าในพื้นที่ชนบทบางคนยังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าถนนในแบบที่ไม่รู้จักมันเป็นยังไงถนนที่เป็นเครือข่ายเชื่อมโยงกันจนดูไม่ออกใหญ่โต คนในหมู่บ้านของผมถนนลาดยางนี่ก็ถือว่าดีมากแล้วนะถนนลาดยางโผล่เข้ามาสักเส้นหนึ่งนี่ถือว่าดีมากๆแต่พวกเขาไม่สามารถที่จะจินตนาการถึงทางด่วนลอยฟ้าที่เหมือนมังกรคอนกรีตพาดผ่านท้องฟ้าที่แบบที่มีอยู่ในกรุงเทพได้ ไม่เข้าใจแนวคิดของถนน8เลน12เลนจะมีทำไมเยอะแยะเต็มไปหมดที่รถยนต์วิ่งกันเหมือนสายน้ำในแม่น้ำสายใหญ่ที่มันไม่หยุดนิ่ง สำหรับพวกเขาคือภาพจากโลกอนาคตไม่ใช่ภาพจากโลกปัจจุบัน เราภูมิใจกับรถไฟที่พอจะมีอยู่บ้างวิ่งเชื่อมเมืองของเรา แต่ภาพรถไฟฟ้า BTS MRT ที่วิ่งเข้าชานชาลาทุก 5-10 นาทีอันนี้คือเขาตีระยะเวลาประมาณนี้จริงๆมันเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำนะฮะ ผู้คนนับหมื่นใช้บัตรแตะเข้าออกสถานีที่เชื่อมต่อกับห้างสรรพสินค้าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นึกไม่ออกกันด้วยเช่นกัน เพราะว่าเรารู้จักกันแค่ตลาดในพื้นที่ชนบทเรารู้จักแค่ตลาดกันจริงๆขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า อย่างในยุคนี้เนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าการเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยจะกว้างกว่าเดิม เพราะว่าหลายๆคนอยู่ในกัมพูชาเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นการเปิดประตูสู่โลกกว้างอย่างเดียวแต่มันคือการเดินเข้าไปกระจกสะท้อนกลับมาเพราะว่าอัลกอริทึมเองก็จะป้อนแต่สิ่งที่หลายๆคนอยากจะดูกันไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มันเป็นความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นในบ้านของตนเองหรือแม้กระทั่งเรื่องที่บอกว่าไทยเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้จากเราไปมันก็จะวนๆซ้ำๆอยู่แบบนั้นเยอะบางคนก็ไปเห็นโพสต์ที่ตัดต่อภาพปราสาทหินแล้วก็เอาไปคู่กับตึกสูงของทางฝั่งไทยแล้วก็บรรยายว่ารากเหง้ากับเปลือกภายนอก ซึ่งโพสต์แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ให้ความรู้แง่คิดอะไรใดๆเลยแต่กลับทำให้เหมือนกับว่าคนบ้านเราก็ภาคภูมิใจกับสิ่งเดิมๆที่มีอยู่โดยไม่ได้อิงกับยุคปัจจุบัน ด้วยความเห็นนี้นะครับก็บอกว่า คือมันไม่ได้เกี่ยวกับถึงขั้นขาดอินเทอร์เน็ตหรือว่าหลายๆพื้นที่ไม่ได้เชื่อมโยงถึงอินเทอร์เน็ตหรอกแม้กระทั่งในพื้นที่ที่มีอินเทอร์เน็ตเองในเมืองเอง มันเกิดจากการที่บางทีก็แยกแยะอดีตกับปัจจุบันไม่ได้ตั้งแต่ต้น ขณะเดียวกันนะครับในความเห็นถัดมานะก็เข้ามาบอกว่า ก็เพราะในประเทศไทยมักชูสิ่งที่เหนือกว่าด้วยความเจริญของในยุคปัจจุบัน คนบ้านเราก็เลยต้องหาสิ่งที่ภาคภูมิใจที่พอจะมีอยู่บ้างมาเปรียบเทียบเพื่อให้รู้สึกว่าไม่ได้ด้อยไปกว่ากัน คุณก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยคือถ้าจะเอาตึกสูงไปเทียบกันตรงๆมันก็ยังไม่มีตึกสูงหรือสิ่งปลูกสร้างอะไรใดๆที่จะเอาไปเทียบกันได้ในยุคปัจจุบันมันก็เลยต้องเป็นเรื่องของความภูมิใจในอดีตเกี่ยวข้องเข้ามา ขณะที่บางส่วนนะฮะก็บอกว่า ผมกลับมองว่าบางคนน่ะมองว่าประเทศไทยบางภาพที่เห็นเกี่ยวกับประเทศไทยนะไปเชื่อว่านั่นคืออาจจะเป็นภาพตัดต่อหรือว่ามีการตกแต่งเพิ่มเติมให้มันดูอลังการงานสร้างมากยิ่งขึ้น เพราะว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยที่หลายๆคนเชื่อถือเลยก็คือคำบอกเล่าปากต่อปากจากแรงงานที่กลับบ้านมา ซึ่งนั่นเป็นเหมือนการดูหนังทั้งเรื่องผ่านกุญแจของห้องของอีกคนหนึ่งที่ไปเห็นมา อย่างบางคนไปอยู่ที่เมืองไทยไม่ได้ไปเห็นตึกสูงอะไรใดๆเลยนะไปทำงานที่เมืองไทยใช้ชีวิตอยู่กับไซต์งานก่อสร้าง ก็เห็นเฉพาะในขอบเขตของงานก่อสร้างแหละแล้วก็ที่พักของตนเอง คือหลายๆคนไม่ได้ไปเห็นตึกสูงความศรีวิไลก็อาจจะเล่าอยู่แค่ว่าเมืองไทยก็คงจะคล้ายๆกับในพนมเปญที่แบบไซต์งานก่อสร้างนี้ดูคล้ายกันหมดเลย พวกเขาอาจจะเห็นแค่ห้องเช่าเล็กๆแต่ก็ไม่ได้เห็นคอนโดหรูที่อยู่ในใจกลางเมืองอย่างแท้จริง คือคนนี้นะครับพยายามจะสื่อสารในมุมมองที่ว่า คำบอกเล่าบางทีมันก็อิงจากสิ่งที่คนที่เคยไปเห็นเมืองไทยจริงๆมาแล้วแล้วคนที่ไปเห็นเมืองไทยจริงๆดันอยู่ในขอบเขตของงานเท่านั้น ก็คือจะเห็นสิ่งต่างๆเกี่ยวกับประเทศไทยเฉพาะที่ตัวเองทำงานก็คล้ายๆกับเวลาที่คนเราไปทำงานในพื้นที่หนึ่งนะคือแทบจะไม่ได้ออกไปในพื้นที่อื่นๆเลยยกเว้นก็แต่จะไปเที่ยวอะไรแบบนี้ก็จะเห็นอยู่บ้าง โดยเรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าพวกเขาก็ไม่ได้โกหกนะพวกเขาก็พูดจากสิ่งที่เห็นกันพวกเขาพูดจากสิ่งที่เห็นคือเรื่องจริงเลย แต่ว่ามันอาจจะเป็นความจริงเพียงเศษเสี้ยวเดียวที่อาจจะถูกความเข้าใจของคนที่ไปทำงานแล้วก็ไปเจอมา บางคนไม่เคยสำรวจในตัวเมืองมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าภูมิศาสตร์ของพวกเขาก็คือสิ่งที่จะต้องทำงานอยู่ตรงนั้น โลกทั้งใบเกี่ยวกับประเทศไทยที่ไปเคยเห็นที่เมืองไทยก็อาจจะเป็นอาณาเขตสัก5 กิโลเมตรที่อาจจะประกอบไปด้วยแคมป์คนงานที่มันก็เป็นธรรมดาที่จะต้องแออัด แล้วก็ไซต์ก่อสร้างที่ฝุ่นตลบอยู่แล้ว ตลาดนัดท้ายซอยที่ขายอาหารราคาถูกพอจะดำรงชีวิตต่อไปได้ นั่นคือวงจรชีวิตที่หลายๆคนอาจจะเห็นแบบนี้ ยกเว้นก็แต่ว่าจะไปอยู่ในไซต์งานก่อสร้างที่ตึกสูงแล้วก็เห็นวิวทั้งเมืองอันนั้นก็จะเห็นโมเมนต์อีกแบบนึงเลย นั่นก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งที่เห็นความเจริญอย่างแท้จริงของเมืองไทย แต่ปัญหาก็คือบางคนไปทำงานเมืองไทยไม่นานก็เล่าอย่างกับว่าทำมันหันมากๆแล้วก็เห็นทุกอย่างเกี่ยวกับเมืองไทยบางคนไม่เคยเข้าไปกรุงเทพจริงๆด้วยซ้ำแค่เข้าไปเมืองใหญ่หน่อยก็เรียกว่าเป็นกรุงเทพแล้วนั่นจึงทำให้บางคนเกิดความเข้าใจผิดว่ากรุงเทพก็คงจะไม่ได้แตกต่างอะไรจากพนมเปญเพราะมันมีสิ่งที่ยังไม่เห็นอีกมากมายนั่นเองขณะที่ความเห็นเล็กๆน้อยๆนะครับก็ยังเข้ามาแสดงความเห็นก็บอกว่าแค่ในโทรทัศน์ก็เพียงพอแล้ว แค่ในโทรทัศน์นั่นแหละก็เพียงพอที่จะรู้จักประเทศไทยได้แล้วทุกวันนี้เห็นภาพกรุงเทพอยู่บ่อยครั้งจากภาพมุมสูงที่ถ่ายผ่านละครทีวีสิ่งต่างๆที่ประเทศไทยพยายาม present ให้ดูนั่นแหละคือความเจริญเกี่ยวกับประเทศไทยหลายๆคนในกัมพูชาก็ดูละครไทยดูทีวีไทยอยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่ได้รับเป็นปกติและไทยเองก็ตั้งใจนำเสนอผ่านสิ่งนั้นเรื่องนี้นะครับก็มีคนมาเห็นด้วยอยู่พอสมควรนะครับอย่างในความเห็นถัดมาก็บอกว่า คือเรื่องที่คุณพูดกันมาน่ะเรื่องที่คุณแสดงความเห็นกัน เราได้เห็นในทีวีทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วละครไทยรายการเกมโชว์โฆษณาตึกสูงรถไฟฟ้าห้างใหญ่โตมันคือสิ่งที่ไทยก็จงใจนำเสนอออกมาให้เราดูอยู่แล้วนั่นคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ไทยทำอย่างเป็นระบบมากๆคุณไม่รู้จักคำว่าซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันออกมาสู่สายตาเพื่อนบ้านกันอยู่แล้ว พวกเขาคัดแต่ด้านดีๆมาให้เราเห็นอยู่ตลอดเพื่อภาพลักษณ์คุณไปเห็นของจริงก็ไม่ต่างอะไรกันเลยดูแค่ในทีวีก็เพียงพอคนนี้ก็เข้ามายืนยันด้วยเช่นกันนะฮะ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าเหมือนบางคนพยายามพูดเหมือนกับว่าคนในชนบทกัมพูชาอยู่ในยุคหินกันเลยมันไม่ได้ขนาดนั้น คือมันไม่เคยเห็นในทีวีอะไรอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะ ใครบ้างล่ะไม่เคยดูทีวีช่องต่างๆของประเทศไทยเราเห็นกรุงเทพจนเบื่อแล้วในละครเห็นดาราขับรถหรูเดินห้างใหญ่เราเห็นรถไฟฟ้าวิ่งผ่านไปผ่านมาจนชินตา คุณลองสังเกตดูไหมว่าทำไมละครไทยหรือว่าซีรีส์ไทยใส่ภาพการวิ่งของรถไฟฟ้ามาให้เห็นทั้งที่ไม่จำเป็น อันนี้เขาน่าจะพูดถึงละครบางเรื่องนะครับที่จะมีแบบซีนหรือว่าฉากของรถไฟฟ้าวิ่งผ่านไปอะไรแบบเนี้ยเป็นเหมือน footage ประกอบของละครของเขานะฮะ คือเขาบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่คุณคิดดูแล้วกันว่าทำไมไทยถึงใส่ตรงนี้มาเพราะว่าก็รู้ว่าเพื่อนบ้านก็ดูอยู่แล้ว เพื่อนบ้านก็จะรับรู้จากสิ่งนี้ไปด้วยโอ้อันนี้คือการตีความในมุมของเพื่อนบ้านนะจะถูกไม่ถูกอันนี้อีกเรื่องเลย โดยเรื่องนี้มีคนเข้ามาเห็นด้วยอีกนะก็บอกว่าถูกเพลงเลย เพราะสิ่งที่เห็นอยู่ในทีวีของไทยมันคือภาพทั้งหมดภาพโฆษณาของทางฝั่งนั้น กล้องมันก็ถ่ายติดแต่ตึกสวยๆนะคุณเคยเห็นทางฝั่งไทยละครใส่ภาพชุมชนแออัดมาด้วยไหมล่ะแบบว่าอยู่ข้างหลังฉากอะไรแบบนี้เป็นชุมชนแออัดอยู่บ่อยครั้งมันน้อยมากๆถ้าเนื้อเรื่องไม่ตรงกับส่วนนี้คือแทบจะไม่ใส่มาเลย นักแสดงในละครเนี่ยก็มีแต่คนร่ำรวย ไม่เคยเห็นคนจนมีหนี้สินท่วมหัวเป็นนักแสดงบ้างเลย สิ่งที่เราดูมันคือไฮไลท์ที่พวกเขาตัดต่อมาเป็นอย่างดีแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปดูของจริงมันอาจจะแตกต่างจากในภาพอยู่พอสมควรอันนี้ก็พูดถึงในมุมมองที่ว่ามันอาจจะต่างหรือว่าไม่ตรงปกนะถ้าจะพูดอย่างนี้ ความเห็นถัดมานะฮะก็บอกว่าผมว่าปัญหามันอยู่ที่ทำไมคนกัมพูชาน่ะ ต้องไปสนใจดูสื่อของทางฝั่งประเทศไทยขนาดนั้นด้วย เราควรหันมาสนับสนุนผลงานของคนเขมรด้วยกันเองดูหนังของเราฟังเพลงของเรานักแสดงของเรา ยิ่งเราไปเปิดรับสื่อจากทางฝั่งนั้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าตัวเองนะก็น่าจะด้อยมากกว่าอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียว ดังนั้นวิธีแก้ไม่ใช่วิธีการไปสนใจว่าเมืองไทยจะยิ่งใหญ่อะไรมาจากไหนในยุคปัจจุบัน แต่มันคือการปิดทีวีช่องไทยณตอนนี้แล้วก็หันมาสร้างคุณค่าให้เมืองของเราเองจะดีกว่า ความเห็นต่อมาครับก็บอกว่า เห็นด้วยกับทุกความเห็นข้างบนนี้เลย เมืองไทยฉายภาพความเจริญให้เราดูจนครบจบหมดแล้วในจอแก้วตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นเลย ไม่ต้องไปหาดูเพิ่มเติมที่ไหนอีกมันคือความตั้งใจของพวกเขาที่อยากจะแสดงให้เราเห็น แล้วก็แค่ดูไปก็พอแล้ว การไปเห็นด้วยตาของตัวเองไม่ได้ทำให้รู้อะไรมากยิ่งขึ้นหรอก เพราะสิ่งที่เราอยากรู้พวกเขาก็ทำให้ดูหมดแล้ว ความเห็นสุดท้ายนะฮะก็บอกว่า เหมือนว่าคนเขียนโพสต์อาจจะตื่นเต้นเกินเหตุ พวกเราดูทีวีไทยกันทุกวี่ทุกวันเห็นภาพพวกนี้มานับสิบสิบปีไม่ได้รู้สึกตื่นตาตื่นใจอะไรเลย มันคือภาพที่แสดงให้เห็นและเรากำลังตกหลุมพรางทางการตลาดอย่างจัง แต่ว่าเรื่องนี้นะครับก็มีคนมาโต้แย้งนะก็บอกว่าแต่คุณแปลกใจไหมว่าทำไมหลายๆคนยังภาคภูมิใจกับความเจริญความยิ่งใหญ่ในอดีตของเขมรก็หมายถึงพวกปราสาทอะไรต่างๆนะฮะ โดยคนนี้นะครับก็บอกว่านี่ขนาดว่าหลายๆคนยืนยันนะว่าเคยเห็นความเจริญของไทยผ่านทีวีหมดแล้วสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆมันใหญ่กว่าปราสาทของเราเยอะเลย แต่ทำไมหลายๆคนยังไม่ยอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอยู่มันน่าคิดใช่ไหมล่ะ นั่นเพราะว่ายังมีคนอีกมากมายเลยที่ก็ไม่ได้เข้าถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นกันไม่ได้มีทีวีโทรทัศน์ให้ดูทุกวี่ทุกวันตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้น เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความเห็นกันด้วยนะ ทั้งหมดคือการเล่าแปลเรียบเรียงแล้วก็นั่งเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ วันนี้จบลงเพียงเท่านี้ก็ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยเช่นเคยนะครับเสื้อยืดแบรนด์ไทยนะครับที่มุมซ้ายล่างวันนี้สวัสดีครับ